กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ มาคุยกับช่างเฟิร์นในช่วงสุดท้ายเพื่อหาข้อคิดและแรงบันดาลใจกันนะคะ ตอนนี้คุณเฟิร์นอยากจะส่งพลังให้กับคนรุ่นใหม่ยังไงว่าวิชาชีพการเป็นช่างทำกีตาร์เนี่ยมันมีเสน่ห์ขนาดไหน แล้วก็มัน มันน่าสนใจ น่าเรียนรู้ น่าก้าวเข้ามาทำยังไงบ้าง
คือเป็นงานที่ อ่า ได้โชว์ความสามารถของเราจริง ๆ ค่ะ แล้วก็
อืม
อ่า อาจจะเป็นเรื่องของรายได้ด้วยอะค่ะ ที่ค่าตอบแทนค่อนข้างที่จะสูง
อืม
และ
ค่ะ
หากสนใจที่จะทำ ก็คืออยากให้ปูพื้นฐานความอดทนมาเป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่างาน งานแบบนี้ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง แล้วก็คือถ้าเราสามารถที่จะทำสิ่งที่ยาก ๆ เอ่อ ผ่านไปได้แล้ว เงี้ย มันจะกลายเป็นความภูมิใจแบบภูมิใจมาก ๆ เลยอะค่ะว่า เราสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ ที่เราเคยมองว่ามันอาจจะยาก มาก่อน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้มองความยากน่ะเป็นความท้าทาย ในการ ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิตค่ะ
อืม จริง ๆ แล้วข้อคิดนี้มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับคนที่ทำอาชีพอื่น ๆ ได้ด้วยนะ ใช่ไหมคะ ช่างเฟิร์น เพื่อน ๆ ที่เคยรู้จักกันมา เพื่อน ๆ ที่เคยเรียนมาด้วยกันนะ แล้วตอนเนี้ยเขาทราบว่าคุณเฟิร์นเนี่ยเป็นช่างทำกีตาร์เนี่ย เขาสะท้อนยังไง เขาชื่นชม เขา เขาคุยกับเรา บอกกับเรายังไงบ้าง?
อ่า ก็จะมีหลาย ๆ หลาย ๆ คอมเมนต์ก็จะบอกว่า เอ่อ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะทำได้
อืม
ว่า ว่าจะได้รู้จักกับคนที่ทำแบบสายงานนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่า แบบบางทีเขาก็พูดกับตัวเอง บอกกับตัว บางคนนะคะ บอกกับตัวเองว่า เออ ขนาดเรา เรามีบ้านเป็นช่างไม้อยู่แล้ว เรายังไม่อยากจะทำเลย แล้วทำไม ทำไมเราทำได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีหลาย ๆ คอมเมนต์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นไปเลยตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ในมุมของการก้าวข้ามบททดสอบความยากความอดทนเนี่ย อยากจะบอกน้อง ๆ คนรุ่นใหม่ยังไงคะคุณเฟิร์น เพราะว่าหลายคนบอกว่า โอ้ เด็กสมัยนี้ไม่อดทน ทำอะไรก็เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ทำอะไรก็ล้มเลิกกลางคัน อะไรต่าง ๆ ช่างเฟิร์นอยากจะบอกน้อง ๆ คนรุ่นใหม่ยังไง?
เอ่อ ก็คือ การที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านทุกความอุป อ่า ทุกความยาก ทุกอุปสรรคได้ อ่า มันทำให้เราเกิดความที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็
อืม
หนึ่ง และความภูมิใจ ต้องมีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็
อืม
เอ่อ สามารถที่จะ มองย้อนกลับไปได้ว่า อดีตเราเคยผ่านเรื่องที่ยากขนาดนี้มาแล้ว แล้วในอนาคตเราก็จะลดความกลัวลงที่จะเจอเรื่องที่ยากกว่านี้อะค่ะ เราจะกล้าสู้มากขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ